สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้ยตรงนู้นก็ช้าง ตรงนี้ก็ช้าง ถ่ายรูปหน่อยสิหุยน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ ฝนฟ้าอากาศกับนักท่องเที่ยวบีบีกมลาสนะคะ หนีร้อนมาเที่ยวปางช้างค่ะอุ้ยดูสิคะได้หลายรูปแล้วค่ะเนี่ยโอ้ยแล้วนี่คือหนีร้อนมาก็จริงนะคะ แต่ว่าได้ยินว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมา ช่วยคลายร้อนได้บ้างนะคะ น้องช้างก็คงไม่ร้อนเท่าไหร่แหละเนาะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในแต่ละพื้นที่กันหน่อยอากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากภาคเหนือค่ะ อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศา กับมีฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งที่อุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งได้ทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา ภาคกลางอากาศร้อนฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมแรง แถวแถวนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ทะเลทั้งสองฝั่งก็จะมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลคลื่นสูงกว่า สอง เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาค่ะ วันนี้ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทยค่ะ มีขึ้นเพื่อให้คนไทยนั้นได้รู้รักแล้วก็หวงแหนช้างไทย ช่วยกันดูแลน้องช้างให้อยู่คู่กับเราคนไทยไปนานๆนะคะ และจะบอกเลยว่าช้างไทยนี่เก่งนะ มีความสามารถหลายอย่าง วาดรูปก็ได้ เตะบอลก็ยังได้เลย ว่าแล้วตอนนี้ถ่ายรูปต่อดีกว่ามันน่ารักมากเลย ลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนดูสิอู้ตัวนี้น่ารักจังเลย ดูเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นมาเลยดูสิเนี่ย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ